เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับใน map ของ Anime Vanguards นะครับผมในอัปเดตที่ 7.5 แล้วนะครับทุกคนครับสำหรับในอัปเดตนี้นั้นจะมีอะไรกันบ้างในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าแต่ละจุดนั้นอัปเดตอะไรมานะครับแบบตั้งแต่อัปเดต log อันแรกบรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับแต่ว่าก็บางอันที่มันไม่จำเป็นต้องรู้ก็คือผมจะข้ามๆก็แล้วกันนะครับผมก็ในอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดต 7.5 นะครับ เป็นอัปเดตของ Summer Event นั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็คือมันจะมีอัปเดตประมาณนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ อัปเดต 6.5 เนี่ยจะเป็นอัปเดตของ Spring นั่นเองใช่ไหมครับทุกคน ก็คือด้วยความที่ว่าโกจิต้าเนี่ยนะครับมันอยู่นานเกินไปทำให้สปริงมาช้า พอสปริงมาช้าปุ๊บ จังหวะที่อัปเดตสปริงเนี่ยมันเป็นปลายสปริงแล้วนะครับผม แล้วก็เข้า Summer พอดี พอเข้า Summer ปุ๊บมีเอเลนมานะครับผมก็เลยเป็นว่า 7.5 เนี่ยนะครับเป็นอัปเดตตัว Vanguard ตัวต่อไปเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าในอัปเดตนี้นะจะมีตัว Vanguard ทั้งหมด 2 ตัวนะครับทุกคน ถ้าใครกลับมาเล่นก็สามารถที่จะครอบครองทั้ง 2 ตัวละครนี้ได้เลยนะครับทุกคน โอเคเนาะ ในวิดีโอนี้นะครับผมใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนนะครับกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับ แล้วก็ที่ชื่อคลิปนะครับตั้งว่าผู้เล่นใหม่นะครับผมยิ้มหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตที่อวยกับคนที่เพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งเล่นเลยนะครับทุกคนมันมีหลายอย่างมากที่อวยนะครับเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมที่จะใส่โค้ดด้วยนะครับทุกคนนี่คือโค้ดใหม่นะครับผมจะขึ้นไว้นะฮะถ้าสมมติว่าทุกคนนะครับใส่โค้ดตรงนี้ไม่ได้ใต้คลิปนะครับมีนะครับสามารถใส่ได้นะฮะประมาณนี้เนาะซึ่งโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับด้านขวานะครับใส่คำว่าโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับซึ่งได้ reroll โคตรเยอะครับทุกคนนะฮะอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับโอเคคราวนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อัปเดต log ก่อนนะครับทุกคนเนาะเรามาดูที่อัปเดต log นะครับนี่ฮะอัปเดต 7.5 นะครับเว็บนี้จะมีด้วยนะครับใต้คลิปนะกดเลื่อนดูได้เลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาอันนี้คือเป็นแบบย่อๆนะครับว่ามีอะไรบ้างoverview นะครับแบบย่อๆแต่ว่าที่เราจะมาดูคือตรงนี้ครับผมจะมีอัปเดตตัวละคร 7 ตัวนะครับนะจะมีตัวแรกครับผม H k n o นะครับตัวที่2นะครับผมจะเป็นจากเรื่องเฟสนะครับตัว3นะครับก็โจโจ้นั่นเองตัว4อันนี้ก็อาลีบาบาไอไม่ใช่อาลีน่าจะอาลีบาบามั้ง <laughs> ก็นั่นแหละครับเรื่องเมใจนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะไอเรื่องนั้นแหละนะครับอันนี้ผมซูมให้เนาะต่อมาครับตัวไลออนที่เป็นตัวของ Leo Event นะครับตัวนี้มีอีเวนต์นะอัปเดตนี้มีอีเวนต์ด้วยนะครับต่อมาตัวนี้ทุกคนน่าจะชอบนะครับเป็นโกจิต้าตัวหนึ่งเลยนะครับคือโคตรดีเลยนะตัวละครนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้โกจิต้าแต่ไม่มีโกจิต้าตอนนี้นะครับหอคอยถูกรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวคองเคอร์เลอร์กับไอตัวนั้นนะมันถูกเอาออกไปแล้วแต่ว่าตัวละครนี้มาแทนนั่นเองนะครับในอัปเดต 7.5 นะครับนี่ตัวนี้มันโคตรดีเลยนะคราวนี้นะครับก็มาดูที่ Summer Event นะครับว่า Summer Event มีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าตัว Portal เนี่ยจะมียัน tier 10 เลยเอาง่ายๆว่าถ้าใครเคยเล่นตัวของคางยะเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยครับทุกคนเหมือนกันเป๊ะๆนะครับมันเหมือนกันยังไงก็คือตัว Portal นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยอันนี้คือ Portal นะเนี่ย อันนี้คือ Portal ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นคางูยะนะครับมันก็คือสปริงนะครับทุกคนก็คือ Spring กับ Summer ตอนนี้นะครับมันคู่กันนะครับมาดูกันตรงนี้ครับ นี่ อีเวนต์ถ้าใครมาเล่นใหม่นะครับมาเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นนะมันจะมีให้เลือกทั้ง 2 อันเลยนะครับก็คือ Spring Shop กับ Summer Shop ถ้า Spring Shop เนี่ยมันจะมีนี่ครับ200 reroll แลกแบบฟรีๆเลยใช้อยู่ประมาณ 300,000 ดอกไม้นะครับ200 reroll นะแล้วก็ Summer ครับก็คือใช้ IT อยู่ที่ประมาณ 300,000 เหมือนกันครับก็200 เหมือนกันนะครับนี่ฮะคือแบบเรียกได้ว่าถ้าใครกลับมาเล่นอะโคตรดีครับทุกคนอันนี้ดีมากอันนี้คือ Summer Event นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อัปเดตต่อนะครับอัปเดตเนี้ยมาเล่นผ่านตัว Portal จะได้อะไรบ้างครับก็คือจะมีโอกาสได้ Sunshine นะครับ Sunshine เนี่ยจะเป็นตัวของชิ้นส่วน Evo นะครับแล้วก็ตัว IT ก็คือ Currency ใหม่ในการสุ่มตัวละครในตู้นั่นเองนะครับแล้วก็มี iBox นะครับก็คือกล่องกาชานั่นเองแล้วก็จะมี Familiar ใหม่นะครับไอ้กล่องกาชาเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะได้ของประมาณนี้นะครับก็จะมี rate ประมาณนี้เนาะโอเคด่านก็จะเป็นด่านประมาณนี้นะครับอ่ะตัวละคร banner จะมีอะไรบ้างครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับก็คือจะมีเอสคานอนนะครับผมแล้วก็จะมี skin นะที่เป็นตัวของไอเซนนะฮะแล้วก็ตัวละครที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นระดับ Exclusive แล้วก็จะมี skin Mystic นะครับที่จะเป็นสปีดวากอนแล้วก็จะมีตัว Legendary ที่เป็น skin ของยามาโมโตะนะครับแล้วก็มี Epic นะครับที่เป็นมิสเตอร์ซาตานนะครับสุดท้ายเลยก็คือตัวซิดนะครับใส่ชุดนี่ฮะฮาวายนั่นเองนะครับ ซึ่งทุกอย่างนี้นะครับที่ผมพูดตรงนี้นะครับมันเป็น limited นะครับถ้าสมมติว่าใครพลาดตรงไหนนะครับก็คือหมายความว่าในอนาคตก็คือคุณจะหาไม่ได้แล้วนะครับ Vanguard ก็คือหาไม่ได้นะครับตัว skin ไอเซนพวกนี้ก็จะหาไม่ได้เช่นกันนะครับทุกคนซึ่งไอ skin พวกนี้นะครับแล้วก็ตัวละครพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกับ boost นะครับในการลง portal ด้วยสมมติถ้าเกิดคุณมีตัวละครอยู่4ตัวนะครับ EVO แล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถ boost ได้ 100% นะครับก็คือนั่นหมายความว่าคุณจะได้ IT เนี่ยเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะประมาณนี้เนาะเลื่อนลงมาครับผมก็คือเป็น shop นะครับ shop อันนี้ที่ผมบอกไปนะครับก็เข้าไปในเกมก็คืออยู่ตรงอีเวนต์ตรงนี้นะครับก็เดินเข้ามาเลยนะครับคุยตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็เป็น shop ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาครับก็จะมีตัวชิ้นส่วน EVO นะครับต่างๆนานาตรงนี้นะฮะ นี่นะเนี่ยนะเยอะแยะเลยนะครับ Sunshine สามารถมาแลกเป็น iBox ได้นะครับ นี่นะ อย่างเช่นผมก็แลกไปเลย reroll อยากได้ reroll นี่แลกไปเลยนะครับแจ๋วนะครับอันนี้ค่อนข้างดีนะไอ shop ตรงนี้ส่วนตัวละครเนี่ยมันจะเป็นตู้แบบไหนนะครับทุกคนก็คือไปที่ summon นะฮะแล้วก็เดินมาที่มิสเตอร์ซาตานนะครับมันจะมีเรียงเป็นตับเลยครับทุกคนมี summer spring แล้วก็ selection นะครับspecial ก็คือปกติเนาะนี่ summer ก็จะเป็นตัวละครแบบนี้ตัวละครแบบนี้ก็คือ rate ตามนี้เลยครับผมนี่นะฮะประมาณนี้ นี่ก็คือ1ใน 20,000นะครับนี่ปึ๊บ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 ไอ้4ตัวละครนี้ตัวไหนเก่งนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วทรงดีก็คือตัวละครนี้นะครับลองมาก็คือตัวละครนี้แล้วก็ตัวละครนี้แล้วก็ตัวละครนี้ตัวละครนี้เป็น support นะฮะส่วนตัวละครนี้เดี๋ยวรอรีวิวนะครับโคตรเก่งนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปลงนะครับต่อมาครับในส่วนของ Calendar นะครับก็คือตอนนี้นะครับใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยระบบนี้เป็นระบบใหม่นะครับสามารถได้ reward คือต่ออาทิตย์โคตรเยอะเลยนะครับให้ทุกคนมากดที่ตรงนี้ครับคำว่า daily reward นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับจะมี special นะครับผมแล้วก็จะมี summer แล้วก็ spring นะครับก็คือไอ้ summer เนี่ยนะครับคุณสามารถกดเคลมได้ทุกวันเลยนะครับเนี่ยมันจะมี reroll แจกนี่เท่าไหร่5 15 15 อันนี้ 30 50 reroll นะครับทุกคน 50 reroll เลยนะตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีก 50 reroll ก็100 reroll แล้วนะครับทุกคน100 reroll บวกกับตัวอีเวนต์นะครับที่ตรงนี้นะครับถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่ อย่างละ 200 นะครับทุกคนนี่นะ200 200 เท่าไหร่ละครับ 500 ครับทุกคน 500 นะครับคือเรียกได้ว่าโคตรเยอะครับทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับโอเคต่อไปมีอะไรต่อ เลื่อนลงมาจะมีล็อบบี้ใหม่เป็นธีมนะครับทุกคนก็คือเรียกได้ว่าโคตร lag ผมไม่ชอบเลยมัน lag มากนะครับมันสวยไหมมันสวยแต่ว่าส่วนตัวผมว่ามัน lag นะครับผมไม่รู้เหมือนกันอะแต่ผม lag ไม่ชอบ <laughs> โอเคต่อมาครับมีอะไรมากครับก็คือมีตัวของตัว Limited SUMMER Mode นะครับสำหรับอันนี้คืออะไรเป็นโหมดสำหรับการฟาร์มตัวดอกไม้เลยสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครแบบยังไงขี้เกียจสุ่มนะครับหรือไม่มีตัวละครอะไรพวกนี้มันจะมี mechanic หนึ่งก็คือ mechanic ที่จะเพิ่ม damage กับตัวละครเราแล้วก็ป้องกัน damage จากฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือมันจะมีให้การ์ดให้เลือก3ใบนะครับขึ้นมานะครับแบบเลือกตัวละครนู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าไปลองเล่นกันดูนะครับในวิดีโอต่อๆไปเนี่ยน่าจะมีสอนเล่นนะครับซึ่งมันจะมี AFK ด้วยนะครับสามารถ AFK ตรงนี้นะครับได้ชั่วโมงละหลายหมื่นเลยนะครับน่าจะหลายหมื่นเลยถ้าสมมติว่าคุณ AFK เป็นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปก็แล้วกันซึ่งโหมดตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับก็คือตรง s c a n o ตรงนี้นะครับเดินมาคุยได้เลยนะครับนี่ครับกด create ได้เลยไปได้เลยนะครับทุกคนนี่นะฮะประมาณนี้เนี่ย create ปุ๊บก็ไปเล่นดูนะครับก็ค่อนข้างสนุกนะสำหรับใครที่แบบไม่มีตัวละครในตู้พวกนี้นะครับแบบตัวละครใหม่ๆนะฮะคือสามารถที่จะแบบมาเล่นทดลองในนี้ได้นะครับแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับทุกคน เห็นเนาะ ต่อมาเลยครับผมก็คือในส่วนของอีเวนต์นะครับด้านขวาล่างตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า SUMMER Coin นะครับ SUMMER Coin เนี่ยสามารถเอาแลกได้หลายอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคือมันแล้วแต่วันด้วยนะครับบางทีแบบมันมี quest นู่นนี่นั่นนะครับทุกคนด้านขวานะครับจะมีคำว่าอีเวนต์เลื่อนลงมาครับตรงนี้แหละนะครับที่จะได้ตัวละครใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือ Leo นั่นเองมันจะเป็น quest ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอสอนก็แล้วกันนะครับว่าเล่นยังไงนะครับนี่มันจะเป็นตรงนี้นะนี่ quest บาราบาราตรงนี้นะฮะ นี่ นะครับทุกคนเอาเป็นว่าอันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับรู้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมทำวิดีโอให้เพราะตรงนี้มันค่อนข้างละเอียดนะครับมันมีให้ทำนู่นทำนี่นะครับมันเป็น mission นะครับแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะมันจะมีแบบ3วัน10วันอะไรอย่างนี้คือเอาเป็นว่าถ้าใครที่มาเล่นนะครับก็ติดตามตรงอีเวนต์ด้านขวาล่างนะครับต่อมาครับ World Line นะครับตอนนี้ถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ Conqueror and Invincible เอาออกไปแล้วกลายเป็น Monkey King นะครับทุกคนMonkey King ก็คือไอตัวละครนี้นะครับให้ทุกคนนะครับถ้าอยากได้นะไต่50 ชั้นนะครับมาที่ World Line นะครับทุกคนแล้วก็มาที่ Reward นะครับเลื่อนลงมานะครับนี่ฮะตัวละครนี้ครับทุกคนอยู่ที่ชั้น 50 นะครับตัวนี้ดีมากนะครับมันคล้ายๆกับโกจิต้านะเป็นธาตุของ Holy ด้วยนะครับทุกคนน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับตัวละครนี้ไอ้ที่เห็นนี่คือเป็นรูป shiny นะทุกคนเลื่อนลงมาครับเขาบอกว่าตัว Boss Rush Spawner นะครับตอนนี้เราสามารถซื้อเหรียญตัวของ Legacy Shop เนี่ยไอตัวเขาเรียกอะไร Boss Lift เนี่ยมา summon ตัว Boss Rush ได้แล้วนะครับสมมติว่าในอาทิตย์นี้นะครับทุกคนไปที่ Boss Rush นะกดคลิกได้เลยนะครับไปที่ Boss Rush ใช่ป่ะสมมติว่าอาทิตย์นี้นะครับผมเล่นเป็น ตัวของอันนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากได้ e g r i s อะผมไม่อยากได้ตัวเนี้ยทำยังไงนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่ตรง shop ตรงนี้นะครับนี่ Legacy Shop นะครับเลื่อนลงมานะครับแล้วก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ Boss Lift ได้เลยไอตัว Boss Lift เนี่ยนะครับเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะหรือมันกดซื้อใน Public ไม่ได้ใน V ไม่ได้ไม่รู้ใช่ครับซื้อในเซิร์ฟ V ไม่ได้ขออภัยด้วยนะเอาว่าถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเล่น Boss Rush เป็นอะไรนะฮะอันนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการ revamp นะครับผมตัวของ Setting UI Setting UI ด้านซ้ายล่างนะครับกดฟันเฟืองขึ้นมานะครับทุกคนจะได้ว่ามัน clean มากๆเลยนะครับแล้วมันก็เหมือนโปรแกรมโปรแกรม hack อะไรประมาณนี้นะครับแบบเหมือนมากๆนะครับแต่ว่าผมส่วนตัวผมมองว่ามัน clean นะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงนี้ โอเคแล้วก็มี Quality of Life นะครับตอนนี้นะครับ One Time Vanguard Pity นะครับทุกคนนะครับสำหรับ Event Banner นะครับตอนนี้นะครับถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือเพิ่มเข้ามาที่ตัว e c a n o แล้วก็คางุยะนะครับ อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะคือใน1ตู้นะครับผมสมมุตินะผมสุ่มตัวของ คางุยะไปได้การันตี3ล้านปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือการันตี3ล้านเหมือนกันนะครับมันอาจจะเท่าที่ผมเข้าใจคือมันแยกกันนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจมากๆแล้วผมก็ไม่ได้ถามด้วยว่าอะไรนะครับแต่ที่มันเขียนนะตรงนี้นะครับมันเขียนว่า one time vanguard unit pity นะครับสำหรับ event banner ถูกเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับรวมถึงตัว e c a n o ใหม่แล้วก็ตัวของคางุยะด้วยนะครับคือไม่มั่นใจเลยว่ามันนับแยกไหม แต่ผมเดาว่านับแยกเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าพี่ครับถ้าอย่างนั้นผมกลับมาเล่นผมควรหาตัวอะไรนะครับถ้าสมมติเป็น Vanguard เลยนะผมแนะนำเป็นคางุยะครับสามารถ AFK reroll คือมันดีมากๆนะครับไปดูรีวิวได้นะครับแล้วก็ถามว่าตัวนี้เอ็กคานอมันเก่งไหมคือมันก็เก่งครับทุกคนเท่าที่ผมลองเล่นนะมันก็เก่งแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะยุ่งยากไปนิดหนึ่งคือต้องมา burn ตัวนะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆแต่มันเก่งนะครับถ้าให้เลือกผมไงผมก็เลือกคางุยะนะครับทุกคนประมาณนี้นะอันนี้ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันยาวนะครับต่อมาคือตัวของ Portal Element นะครับตอนนี้ก็คือมี Reaction นะครับทั้งหมด2ด้วยนะครับ Random มานะครับจะมี 100% ถึง 200% เลยนะครับทุกคนก็คือสมมติว่าเวลาเราเล่น Portal ใช่ไหมเดี๋ยวผมกดนะ Portal ใช่ป่ะกดไปปุ๊บนะครับเนี่ยฮะมันจะมี reaction เห็นปะมีอยู่2อันนะครับก็คือเป็นธาตุนู้นธาตุนี้นะครับแล้วก็จะมี debuff นิดหนึ่งแล้วก็จะเป็น modify เนาะตรงนี้นะอันนี้เพิ่มมาค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็เล่นง่ายมากๆด้วยนะครับก็ทำให้ตัวของด่าน Eight of Heaven แล้วก็ Shining Castle นะครับไม่แหลก Infinity Board ตอนนี้นะปรับนู่นนั่นไม่ต้องสนใจนะเป็น skin นะครับตอนเปิดกล่อง Wooden Chest กับ iBox นะครับWooden Chest กับ iBox เป็นยังไงไม่น่าจะมีให้ดูเนาะก็คือถ้ามีเนี่ยเวลากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นปกติเราจะกดเปิดทีละอันใช่ไหมเราสามารถสไลด์เลือกได้เลยว่าเราจะเปิดกี่อันนะครับซึ่งดีมากๆเลยอันนี้ Quality of Life โคตรๆควรจะมีตั้งนานแล้วตอนนี้มีตัวของการันตี นิสัยให้ดูแล้วนะครับว่าตอนนี้เราจะถึงการันตีเมื่อไหร่อันนี้โคตรดีดีมากก็คือว่าถ้าสมมติว่าผมจะสุ่มตัวละครใช่ไหม อย่างเช่นผมจะสุ่มตัวอย่าง อะไรดีผมสุ่มอันนี้ไปแล้วกันนะผมสุ่มไปเท่าไหร่นะครับผมสามารถมากดที่ Index นะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับดูได้นะครับว่าอีกเท่าไหร่ถึงจะการันตีนะครับทุกคนโซล่าผมเนี่ยอีกประมาณ100กว่า200กว่านะครับอันนี้ก็เหลือประมาณโอ้เนี่ย300นะครับอันนี้ก็เยอะอยู่นะครับโมนาดก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือในส่วนของการดูการันตีนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คกันได้จากตรงหน้านี้นะครับหน้าต่อไปนะครับก็คือเขาบอกว่าตอนนี้เราสามารถที่จะ auto sell ตัว Exclusive ได้แล้วนะครับทุกคนก็ไปที่ Summon นะครับสมมติว่าคุณมีประมาณเท่าไหร่3 ล้าน3ล้านแล้วคุณแบบว่ามีตัวละครที่เป็น Exclusive หมดแล้วนะครับคุณสามารถมาติ๊กตัว Exclusive ตรงนี้ได้นะครับทุกคน แต่ว่าไอ้ตรงนี้นะครับมันจะไม่ขายตัว shiny นะแต่ว่ามันจะขายตัวละครพวกนี้ไปเลยนะครับทุกคนแบบเอาแบบจับแดกไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเก็บไว้คุณก็ติ๊กออกนะครับแต่ผมว่าติ๊กปิดไปเลยเพราะตอนนี้ผมได้ทุกตัวแล้วนะครับก็เลยไม่อยากได้คือผมก็ได้ shiny มันมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะดูว่าตอนนั้นผมปิดจริงๆนะครับผมปิดจริงๆมันชื่อตัวว่าอะไรนะ นี่เราสามารถดู recent ได้นะอันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปอัปเดต กดฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ recent ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวละครล่าสุดที่เราได้มาเนาะนี่ไงผมได้ตัวนี้มา <laughs> นี่ นะครับอ่ะอันนี้ตอนนี้อันนี้ผมติ๊กด้วยนะติ๊กขายตัวของ Exclusive ในนี้ด้วยนะครับแต่มันไม่ขายนะตัว shiny ไม่ขายประมาณนี้ต่อมาครับก็จะมี bundle ใหม่นะครับทั้งหมดประมาณ4 bundle นะครับอันนี้เรียกได้ว่าหิวเงินโคตรนะครับทุกคนโดยปกติแล้วไม่มีขนาดนี้นะครับด้วยความที่เกมเนี่ยตอนนี้คนเล่นมันหายไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยพยายามที่จะเอาคนกลับมานะครับทุกคนต่อมาก็คือ rainbow ตัวของ stone เนี่ย rainbow ลุงเนี่ยตอนนี้เก็บได้50แล้วเมื่อก่อนเก็บได้25โคตรน้อย Super Stat Chip นะครับเมื่อก่อนเก็บได้50ตอนนี้เก็บได้999ซึ่งดีมากนะครับตัวละคร unit จากอัปเดต7นะตอนนี้เข้าไปที่ Sandbox Mode แล้วแล้วก็ชิ้นส่วน EVO จากตัวละครที่มาจากอัปเดต7เนี่ยตอนนี้สามารถที่จะไปเปลี่ยนนะครับ convert เป็นอีกอันได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่ายังไงก็คือสมมติว่าถ้าผมจะ EVO ตัวของตัวไอไม่ใช่อะไรนะเอเลนสมมติว่าเอเลนเนี่ยผมยังไม่มีชิ้นส่วน EVO ผมสามารถมากดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วนอื่นๆนะมากดสลับได้นะมา trade ได้นะครับ1ต่อ2นะครับทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคก็คิดว่า น่าจะหมดแล้วนะครับนี่คือ ทั้งหมดแล้วนะครับในอัปเดตนี้นะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะมาดูแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะเล่นนะครับเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยตอนนี้คือโอกาสของคุณโคตรๆครับทุกคนเพราะว่ามันมี reroll แจกเยอะนะครับ AFK ก็ได้นะครับ AFK ไม่ต้อง AFK เยอะนะครับ AFK Time Chamber เนี่ยนะครับมันจะได้ทั้งตัวของดอกไม้ด้วยแล้วก็ได้ตัวของ Ice Tea ด้วยซึ่งดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการที่จะได้ตัว Vanguard ก็แค่3ล้านนะครับ3ล้านนะครับก็คือ 20,000 รอบนะครับก็คือ reroll 20,000 รอบเนี่ย roll 20,000 รอบเนี่ยไม่ใช่ reroll roll 20,000 รอบเนี่ยคุณได้แน่นอนเลยตัวระดับ Vanguard แน่ๆ1ตัวนะครับก็แนะนำว่าถ้าอยากจะได้นะครับ ก็มาเล่นได้นะฮะได้ง่ายสุดจะเป็นเอสคานอร์แต่ว่าถ้าได้แล้วมันคุ้มสุดสำหรับผมอะตอนนี้คือตัวมันจะออกคือตัวคางูยะนะครับเพราะว่าคางูยะเนี่ยเป็นตัวละครที่มันอยู่มานานแล้วเดี๋ยวประมาณอัปเดตหน้าก็น่าจะออกแล้วนะครับและอัปเดตที่เป็นอัปเดตครบรอบเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นตัว น่าจะเป็นโกโจอัพอีโวอีกรอบหนึ่งก็จะรอติดตามดูแล้วกันมันเป็นตัว ระดับ Vanguard อีกหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ Anime Vanguards นะครับใครสนใจอยากเล่นอะไรก็สามารถเล่นได้นะครับจริงๆผมก็ไม่ได้บังคับมากก็ขอฝากไว้นิดนึงนะฮะใครที่อยากจะกลับมาเล่นนะครับหรือว่ามาเล่นต่อเนี่ยตอนนี้ทำยังไงบ้างนะครับก็คือมาสุ่มตัวละครอะไรก็ได้นะครับในตู้ mythic นะครับแล้วก็เล่นเคลียร์ story ไปเรื่อยๆนะครับต่อมาก็คือถ้าเกิดคุณนะครับเวลที่ 25 เนี่ยคุณสามารถปั้นตัวละครนี้แล้วเอามาเล่นต้นเกมได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เก่งเท่าดันเต้นะแต่ว่าตัวละครนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับทุกคนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวละครต่อไปที่ผมควรจะให้หานะครับก็คือตัวละครนี้นะครับแล้วก็ตัวละครนี้นะครับทุกคนส่วนตัวที่เล่นง่ายๆก็จะมีตัวละครนี้อัคเคอร์แมนนะครับจากเรื่อง Attack on Titan นะครับอันนี้ผมก็แนะนำเหมือนกันเพราะมันเล่นง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Monarch ด้วยนะฮะตัวละครไบเคนนะครับตัวละครนี้นะครับก็ไปหาดูคลิปได้นะผมยังไม่ได้ทำคลิปแต่ว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะทำคลิปนะครับก็คือเป็นตัวละครที่โกงมากๆหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะถูกเอาออกไปในอัปเดตถัดๆไปด้วยนะครับมันน่าเสียดายมากๆนะที่ทุกคนเลิกเล่นไปแต่ผมเข้าใจเพราะว่าเกมมันค่อนข้างย่ำแย่แล้วก็มันเล่นยากด้วยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากมาลองสัมผัสนะครับนี่คือโอกาสของคุณแล้วนะครับอย่างน้อยไม่ได้เล่นเยอะแต่ว่ามาสุ่ม reroll ขำๆมั่วๆถ้าเกลือก็คือเลิกก็ทำได้เหมือนกันทำแบบนั้นได้แต่ว่านั่นแหละครับอยู่ที่ทุกคนตัดสินใจนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันในวิดีโอนี้นะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับฝากรบกวนกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วเจอกันในวิดีโอหน้า stream หน้าครับผมสวัสดีครับ